ไปยืนคู่เฮียเลย ต้องเมม
ท่าทางอยากเป็นนักบิน
พง
วันนี้ก็แบบ daylight นะเนี่ย
ตื่นกี่โมงวันนี้
อะไรที่จริงใจ
早上好
อ่าใครจะถือธง
ไม่เชื่อ
ไอ้นุ่มๆไปไหนเขานุ่มๆเลย
<laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ วันนี้ตื่นมาก็แบบไม่ทัน ง่วงมาก พี่วินตื่นกี่โมงเจ็ดโมงเหรอ
ตีสี่
ไม่ตื่น
ตื่นเพื่อ
ก็นอนเร็วนอนห้าทุ่ม
เอาเหรอ
แล้วก็พยายามนอนต่ออีกนิดนึง
ห้าทุ่ม นี่คือ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมง กรุบกรุบ
แล้วก็นอนต่อแล้วก็ตื่นทีหกโมง
เหรอ ต้องใส่หมวกแล้วมั้งเนี่ย ผม
อะไรก็ได้ดีแล้ว
ดีแล้ว
สามตัวเลข
ผมมันยาวมากเลยอ่ะ
สามตัวเลขอยู่กับเราอ่ะ
นะฮะ ต้องใส่หมวกแล้วล่ะ
อ๋อผมปิดหน้า
ผมปิดหน้าจริง นานะแบกอะไรมา เอาของไว้ที่รถก่อนไหมนะนะ
ต้องนับ
ไม้ยาวจริง สูงถึงสวงสวรรค์สูงจริง โยนเลย โยนเลย บ๊ายบาย
ท่านนะครับ วิ่งนะครับมานะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมานะครับ มารับวัตถุมงคลนะครับเรียนเชิญทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางราชบุรีนะครับ ช้าง ของเรานะครับ คนต่างๆ นำมาต่างๆนะครับอย่างนี้ เพื่อมารับของ นะครับ สังฆทานนะครับ แล้วก็
ให้กี่ขวบมั้งเนี่ย
นะครับ
เห็นแล้วนั่งอยู่
ที่จัดได้แล้วนะครับ ที่ถูก
ไม่ถ้าน้อยเจอสีเหลืองเนี่ยสองสองรอบ
แล้วมาซื้อก่อนแล้ว
เจอเสื้อขาวเจอสีเหลืองเนี่ยสองรอบ
จะซื้อร้านนี้ได้ไหมคะ โอ้โห
มาชิมก่อนเลย
ดูก็รู้แล้วว่าจะอยู่ร้านไหน
ร้านนี้ไม่น่าขายออก ถ้าถ้าตั้งข้างกันขายไม่ออกร้านนี้ขายไม่ออก ร้านนี้ขายออกไหม ตั้งขายอยู่ข้างกัน
ฉันบล็อกแกแน่
เชิญค่ะ
ไปหาที่นั่งกินกันก็ได้
ศาลา ทิศตะวันออกนะครับเรียนเชิญคณะกฐินทุกท่านนะครับ ท่านประธานนะครับ
มีข้าวเหนียวด้วยนะข้าวเหนียวไก่ทอดแล้วก็เอาข้าวเหนียวไปกินอย่างนี้ได้
ประธานมหาเพียรพระสงฆ์
ได้เลยเลือกได้เลย รับได้เลยนะครับ แกงฮังเลครับ แกงฮังเลครับ แกงฮังเลครับ
เห็นไหมเธออยู่ไกลอ่ะ ไปก่อนเลย แล้วละไปเลย กลัวจะไหม้ไปเลย
หมดแล้ว ไปบ้านมาจ้าไปหน่อยหมดแล้ว
แขนรูดไปไหน แขนรูดไหน ขอทีมงานไปด้วยนะ พี่รัก พี่รักมีไหน
เราไปถ่ายตรงนี้ไหมตรงหน้าวัดไหม เดี๋ยวป้ามาถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปกับแฟนๆให้หน่อย ถ่ายหน้าวัดน่าจะสวย
他自己还去找角度呢。
ยืนยืนยืนจะถ่ายให้ถ่ายเขาไปเยอะละ ให้คนดูเออไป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  ไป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  ไปเร็วเร็วเร็วไปเลยพี่ เดี๋ยวก่อนเอากล้องนี้ก่อนมามาให้หมดเลย
เดี๋ยวรอคนมา
ไม่ไม่ไม่เอากล้องนี้ก่อนไปเลย
ถ่ายอยู่
เออไม่เอาไม่เอา
น่าพาไปกินพายมะพร้าวมากเลย ร้านเนี้ยอร่อยร้านเลยนะ เค้กบ้านเปลี่ยนสุข
อ๋อไปกินมาแล้ว
พายมะพร้าว
เคยไปกินแล้วครับ
เคยกินยัง
กินแล้ว
อร่อยไหมพี่บก
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
เค้กเค้กมะพร้าวอร่อยค่ะพายมะพร้าว
แสงแสงน่าจะได้อยู่แต่แต่แยงตามาก
อ้าว โอเค เอาขั้น ผมยาวมาก โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะอาจเจอสนามบินหรือเปล่า
Um, I'm going back to China today.
Your flight? Today
Yeah.
is what time?
What time?
几点
Three o'clock.
Three oh mm, same.
See you.
See you at
Royal Airport.
Airport. Okay, see you at airport. Okay. พี่ปกกลับวันนี้ไหมครับ
กลับวันนี้เหมือนกัน
ไฟสุดท้ายเหมือนกันไหม
ไม่อ่ะ สี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ไปไหน สี่ทุ่มไปเดียวกัน อันนี้นกน่าจะเหรอน่าจะไปน่าจะไปเจอกันที่ airport ทั้งหมดเลย
没事，我可以先到机场。
สามทุ่ม
สามทุ่มน่าจะเจอ น่าจะเจอกันเพราะว่ามันใกล้ๆกันสามทุ่มเหรอ อาจจะไปก่อนหรือเปล่า
那为什么那么晚？
แต่ถ้าอยากเจอต้องไปก่อนไงแต่ไม่ได้ก็สองทุ่มก็สองทุ่มครึ่งน่าจะบอกแล้วแหละ
Boarding time boarding time สองทุ่มห้าสิบ
ว่าตีสี่ทุ่มเลยอ่ะ
มันดึกกว่านี้ไม่ได้พรุ่งนี้
น่าจะสามทุ่มต้องอยู่นู่นแล้วแหละ
ดึกกว่านี้ไม่ได้เพราะพรุ่งนี้มีงานเจ็ดโมงเช้าไงมันไม่ได้
บอดสี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ ก็ไปก่อนได้สักสามทุ่มครึ่งน่าจะทันทุกคน ถ้าสามทุ่มครึ่งอ่ะเจอทุกคนแน่นอน
ไม่ทันจะไม่ทันเขา
อยากถ่ายเดี่ยวไหมคู่ไหม
ถ่ายคู่หน้าโบสถ์
ตีเหมือนกันตีเหมือนกัน
เอาไหม
แต่กูน่าบวชก็ที่บาปนิดนึง
ไปโบสถ์ไหม
หน้าโบสถ์
เดี๋ยวมาเร็ว
ไปไม่ต่อจี๊บ
เร็ว เร็วเร็ว
จี
เร็ว
เร็วเร็ว
โอเคนะเขามา
ไม่ต่อจะไปแล้วล่ะไม่ต่อจะไปแล้ว
ให้เขาแบบว่าทำใจไปก่อนให้เขาทำใจก่อน
ทำใจเขาใช้เวลาทำใจอยู่
ต้องทำใจ
เขาใช้เวลาทำใจ
เธอไปก่อนเลยไป อ้อยหวานไป
อารมณ์เหมือนแบบว่า
เอาเอาพี่บินก่อนพี่บินก่อน
อารมณ์เหมือนรอดออ่ะที่ต้องโดดจากที่สูงแล้วกลัว
นี่นะพี่ใช่ต้องพี่ใช่กดเลยนะเบิ้ลๆนะเต็มตัวนะคะ
ให้ทำใจก่อนให้ทำใจอีกสองวิ
ไม่ไม่ไปจะไปแล้วนะหนึ่งสอง สามเบิ้ลเลยนะพี่บินหนึ่งสองสามแหมมีจับมือ
แหม
โอ้ย ไม่มีแรงกดแล้วอะ
อุ้ย
อย่าอย่างพายอ้อย
อุ้ยพี่บินเสร็จแล้วเสร็จเลยจ้ะ
ไม่มีแรงกด
ไปใครต่อเร็ว อ้อยหวานไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนานๆก่อนก็ได้
ไปเลยเธอเราออกทุกของวางแล้วก็ออกไป
เอากล้องพี่บินก็ได้เหมือนกัน
ได้เดี๋ยวพี่
อ่ะ จิบจิบทำใจได้แล้วไป
จีมาทำใจได้แล้วมา
ขอดูก่อนเมื่อกี้ลูกโอเค
ทำใจได้แล้ว
ได้ไหมแก้ไหมคะ
ไม่แก้โอเค
Yeah. โอเคได้อยู่สองกล้องนะจิ๊บ
จี๊บ
Yeah, Jeep. Take off your mask.
one
Take your your mask.
Take off your mask, yes.
เอาไม่เอา แมสออกอ่ะ
Take off your mask. 哎呦，
อ่ะไม่เอาออกก็ไม่เอาออก
他这个手机不行。
หนึ่งสอง
อุ้ยดีมากจิ๊บดีมาก
กลัวที่ที่บ้านจับได้
โอ้โหตีแบบว่า
แสงแสงเข้าตรงนี้พอดีเนาะ
แสงแสงเข้าพอดี สว่างมาก
Relax and smile.
สว่าง มาก
You open the your camera.
ไม่เปลี่ยนท่าจิ๊บเปลี่ยนท่าไหมพี่จิ๊บเปลี่ยนท่าไหมคะ
Cute.
โอเค
Okay.
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจะอานานาไปก่อนก็ได้เดี๋ยว ให้เดี๋ยวให้ไอแบบ
I will send you a picture.
ไปก่อน
Thank you.
เนี่ยเดี๋ยวก่อนพี่ไหน
โอ้ย
那那那那那过，那那你去，
我不
让让那个谁去帮你拍。
我不，我还有一张。
哦，还有一张，
我给我给他拍完换相纸，
给我给我。
ไปเลย
我给他拍完换相纸。
เดี๋ยว ค่อยเซลฟี่
You go you go you go you go.
กัน
I take picture for you.
เซลฟี่ก่อนได้ไหมจะวางมือถือ
เอาเลยจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดเอาพระมาแจกดีกว่าเพราะว่าตีไปงานกฐินช่องสามมาแล้วได้พระมาขนาดเนี้ย
เขาจัดแล้วเหรอ อ๋อ อันรอบรอบ
ของช่องสามที่ไปกับพี่บอลน่ะ
อุ้ยถ่ายให้เหรอ
ตีได้พระมาองค์ขนาดเนี้ย
ขออันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เป็นรางวัล แต่ถ้าคนจีนได้นี่คือฮะแบกกลับประเทศไม่ถูกเลยนะมันใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่แบบใหญ่อะ
ประหลาดสุด
มันเขาจะ
พี่เขาเอาไว้กราบแบบหน้า
เสียตังค์โหลด
องค์เดียวมีองค์เดียวเดี๋ยวจะเล่นเกม เดี๋ยวจะเล่นเกมอย่าง
เสียตังค์โหลด <laughs> กลับบ้านเลย เขาไปจากวัดเลยล่ะ
เฮ้ยตัวเท่ากันเลยว่ะ
พี่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ไง วัน
หัวใจด้วย
โอเค
โอเคหนึ่งสองอ่ะ อ่า เปลี่ยนไหมเปลี่ยนท่าไหม หนึ่งสอง โอเค โอเค
โอเค
เปลี่ยนท่าอีกไหม
ดูท่าใหม่ไหม
โอ้ย หนึ่งสอง
โอเค
ให้ตี๋เซ็นได้ไหมไหนๆก็
ได้สิ
Oh, yeah, thank you. I just want him to sign.
ไอเนี่ยมีของฉันไหมอ่ะ
Can I borrow you?
我也要跟他讲。
อ๋อได้เดี๋ยวแจ้งทุกช่องทางเลยเพราะมันเป็น Google Form มันจะกดจากที่ไหนก็ได้ อันนี้แจ้งแจ้งทุกที่เลยแจ้งพร้อมกัน
And his photo.
เพราะว่าเพราะอาจจะแจ้งก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเป็นเวลา เวลาแจ้งเวลามันจะได้เท่าเทียม
Thank you. And I have got some of your pictures. I will send. How can I say? I actually.
Not hurry. It's fine.
Uh, yeah, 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 yeah.
อ่าอ่า อ่าแต่ของ
มีของมีของเราได้ไหม
You, you.
ก็เดี๋ยวจะให้เวลาว่าเวลานี้
Yeah, I will take a video with him. Okay, okay.
คนอื่นก่อนเดี๋ยว อ้าวอ้าวเหรอมีมีปากกาให้ด้วย ทำไมดูแลดีจังขนาดนั้น มีปากกาให้
เออไทยแฟนได้รับการดูแลโดย inter fan
You know, you know, Interfans are well prepared.
Okay, yeah. I cannot take care of you, but you take care of
Yeah, yeah, yeah. I, I take care of you.
Thank you.
All the time. No worries.
Don't worry.
โอ้โหไทยแฟนแบบ inter fan inter fan take care แบบ
ไปบ้านมาอยู่ด้วยกันเลย
มันรูปไปไหนวะ
你先给他拍照。
เอ้าไปไหน
ป้าแล้วมันมีอะไรให้ซื้อไหม อันนี้คือเขา ทำบุญ
แล้วแต่ถ้าถ้าเขาอยากได้เงินให้วัดอีกก็ประมูลอย่างเงี้ยเอาเงินเข้าวัดอย่างเงี้ยได้ แล้วแต่ว่า วันนี้พุทธคุณไม่ต้องห่วงหลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์ อืม
ขอบคุณครับ
อีกกี่คนมามามาเอาหลวงพ่อเพชรไปนี่เรื่องเดินทางแบบคาดแคล้วอุบัติเหตุนี่สุดยอดมากเพราะมีประสบการณ์
สิบ สักสิบ
ออกทำมาครั้งเดียวแล้วไม่ทำอีกแล้วเลย
ประสบการณ์เป็นยังไงอ่ะ
เออแจกกัน
เล่าประสบการณ์หน่อยครับ
ได้ป่ะช่วยกันช่วยถือไป
โอเคขอบคุณครับ
เออเอาแล้วเออ
โอเคไป โอ้โห
เอาเลยได้ยังครบยังอ๋อ
มานั่งด้วยกันมา
ที่เขาเป็นดีเลอร์แอร์มี
อ่ะนั่งทีละคนนั่งทีละคนอีเกอร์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 คิวคิวคิว ว้าวแอน มีสีฮวน
OK，喜欢黄色。
绿色
谢谢你，宝宝。
你要什么色？对吗？
แต่ว่าผูกแขนแล้ว
โอเค ครับ ไหน ไหน ครับ 你要什么色？蓝，红，蓝，绿色。
<laughs>
好好好，Good luck。นั่งนี่นั่งด้วยกันนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่คนเออนั่งด้วยกัน ได้นั่งได้ นั่งได้อยู่ไกลแล้ว อยู่ไกลท่าแล้ว อ่าครับเอาสีอะไรดี สีแดง แดงนะ
น่ารักมากเลยวันนี้แต่น่ารักทุกวัน
พี่กัดไปไหนอ่ะ จิ๊บเห็นพี่กัดปะ
เดี๋ยวไว้
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวกลับมาส่งโซเชียลใหม่
โชคดีนะ เดินทางปลอดภัยด้วย
ไม่เธอผิดเธอนั่งเสมอพระไม่ได้ มารับพระมารับพระ
มาเร็ว
เขาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
พี่บินมา หนึ่งองค์ บวกกับอันนี้ครับ สีอะไรดี เหลือง
อะไรนะเหมือนมั่น ผูกข้อไม้ข้อมือ
ใครยังไม่ได้เอ่ย
อะไรอะ
พี่จิ้มมา จิ้มแล้วนี่ จิ้มแล้วนี่เลย เอาสีอะไรดี โชคดีนะครับโชคดีมีชัยครับ
ของที่ระลึกยังไม่ได้กันใช่ไหม ได้หรือยัง
รับตรงนี้ครับ อ่ะฉันรับระหว่างรอ
เออวันเกิดจะมา
ได้ ได้อยู่แล้วเขาเขาอยากได้ที่ด้านหน้า แต่ว่า
เหรอ
อันนี้ไม่รู้ต้องแล้วแต่จองใครลงก่อนได้ก่อนไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีเก้าอี้พิเศษ
อ่าเก้าอี้พิเศษ
เออ
เก้าอี้พิเศษเลยเหรอ
อ่า
ห้อยโหนลงมาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไม่รู้ต้องมีอ่าพิเศษ
กายกรรมแล้ว
แน่นอน
นั่งนั่งในใจตีได้ไหม
อ่าเห็นไหม
โอ้ย
ได้เลย ก็ไม่รู้ มีเก้าอี้พิเศษ
เอ้ยไม่ได้
มันอยู่ที่การดิว
ได้
อ่าถ้าดิวได้ได้ได้อยู่ในใจต้องอยู่ที่การดิว <laughs> ก็อีไม่เสน
โอเคไปขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
อ่าแล้วอันบดีนี่เหลือเขาสองคนนะ
ใช่
ซีมมันไปละ
อยู่นี่
ไป
รอฟ้า
แล้วไอ้ไอ้อุ๋งเหรอ
ไปหมดแล้วเหลือฟ้าแหละแน่น้อย
อ๋อโอเค เหลือเหลือเราสามคน
ใช่เลยครับทุกคนกลับบ้านดีๆ เดี๋ยวเจอที่
สนามบิน
สนามบิน airport
โอเค ไปก่อนแล้วไปก่อนตีจะมาแน่เลย
โอเค See you airport.